สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะครับมีวันเป็นวันพิเศษนิดนึงครับ เลยมาทำบุญนะฮะเลยเดี๋ยวเตรียมจะทำบุญนะครับ แต่มาเล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันเรียกวันเหมายันนะครับ เป็นวันที่กลางวันสั้นกว่ากลางคืนนะครับ มากที่สุดในรอบปีนะครับ ก็คือง่ายๆวันนี้เดี๋ยวจะมืดไวนะครับ แล้วก็เช้าช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ากลางคืนเนี่ยมันยาวนานมากเลยนะครับ ที่สุดในรอบปีมันจะตรงข้ามนะครับกับวันครีษมายันนะครับ ซึ่งวันครีษมายันนี่แปลว่าวันที่กลางวันนะครับ มันนานกว่ากลางคืนนะฮะ ฉะนั้นมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ แต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ฉะนั้นเป็นวันเหมายันนะฮะ ทางคนจีนนะครับ วันนี้จะเรียกว่าเป็นวันตังโจยนะครับ คือเป็นวันที่ไหว้ขนมบัวลอยนะฮะ อ่า ก็ก็จะตามบ้านคนจีนบางบ้านเขาก็จะปิดร้านนะ คล้ายๆกับตรุษจีนเหมือนกัน แล้วก็นำก็เรียกว่าลูกหลานแล้วก็บรรพบุรุษนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องก็จะมารวมกันนะครับ บางบ้านเขาถือแบบนี้นะฮะ ทางประเทศจีนเขาตอนเช้าเขาบางบางเขาเรียกว่าตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ หรือว่าตอนเวลาทั่วๆไปนะครับ วันนี้ก็ทางตอนเหนือต้องบอกก่อนว่าทางภาคเหนือตอนเหนือครับเขาจะไหว้เกี๊ยวนะครับไหว้เกี๊ยวส่วนทางใต้จะไหว้ขนมบัวลอย แต่ไม่ใช่บัวลอยใส่กะทิไข่หวานมาแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นลูกบัวลอยใหญ่ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนกับใส่กับน้ำเชื่อมนะครับ ประมาณนี้วันนี้เราจะเห็นหลายๆบ้านเขาก็ทำกันเนาะ แล้วก็วันนี้ที่บอกว่าวันเหมายันนะครับ วันนี้จริงๆก็เหมาะกับการทำบุญนะครับ หรือว่าอธิษฐานจิตบางคนไม่สะดวกในการทำบุญที่วัดก็ไปทำบุญนะครับ ยุคปัจจุบันก็ออนไลน์เนาะ ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้กับบรรพบุรุษนะครับ จริงๆคนจีนเขามองว่าวันนี้เป็นวันที่ เหมาะกับการรวมญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ไหว้พระฟ้าดินนะครับ ไหว้ทั้งปึงเถากงไหว้ตีจูเอี้ยะนะครับ ไหว้ฟ้าดินนะฮะ ก็จะมีการจัดการไหว้ บางบ้านนี่เขาจะเรียกว่าทำคล้ายๆกับตรุษจีนเลยนะครับ คือมีการไหว้อะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับ ขอบคุณฟ้าดินที่ทำให้ชีวิตตั้งทั้งตลอดปีนะครับ มีความราบรื่นหรือมีความสุข หรือว่าทำให้มีชีวิตมันอยู่รอดปลอดภัยก็ได้นะ บางคนอาจจะไม่ราบรื่นแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ที่จะมาได้ไหว้นะครับ ในวันนี้ประมาณนะครับ ส่วนตะวันตกนะครับ เขาก็มองว่าเป็นวันที่นับเริ่มต้นนะครับ ในฤดูหนาวแบบเต็มตัวนะครับ มา ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับ เป็นวันเหมายันนะฮะ จริงๆถ้าเรามองเรื่องดาราศาสตร์นิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวขอต่อยาวอีกนิดนึงนะฮะ ทาง นอกโลกนะครับ ดาวอังคาร ดาวพระศุกร์เนี่ยเขาก็มีวันพวกอันนี้เหมือนกันนะ คริสต์มายันนะครับ คือเป็นวันที่ขั้วโลกนะครับ มันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นี่ มันเป็นทรงกลมนะครับ แล้วอย่างเรานึกถึงโลกก่อนนะฮะ เราจะเห็นว่าแกนโลกมันเอียงประมาณที่โลกนะ มันเอียงประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันหมุนมันก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ หมุนติ้วๆๆอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ดาวศุกร์มันแทบจะตั้งตรงเลยนะ เพราะฉะนั้น ทางฤดูกาลมันแทบไม่มีเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงแล้วแสงแสงอาทิตย์มันสาดส่องเข้ามาที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็หมุนแบบที่ไม่ค่อยมีความชัดเจนนะครับแต่ว่าอย่างดาวอังคารที่เราจะไปอยู่กันในอนาคตเนี่ยนะฮะอันเนี้ยแกนมันค่อนข้างเอียง ยี่สิบห้า องศาของเรา ยี่สิบสามจุดห้า องศานะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเอียงแล้วก็การหมุนเป็นวงแบบป้านหน่อยเพราะฉะนั้นการที่แต่ละฤดูกาลเนี่ยมันจะห่างกันแบบ ถ้าวันเหมายันแบบนี้นะกลางคืนจะยาวนานที่เป็นสิบเอ็ดเดือนเลยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวันแบบนานมากอย่างนี้นะครับแต่ของเราก็สั้นๆนะครับการเปลี่ยน อายันทั้งหลายนะครับเป็นครีษมายันนะครับคือวันที่กลางวันยาวนานกลางคืนแล้วก็กลางคืนยาวนานกลางวันอะไรเงี้ยนะครับของเราจะประมาณสัก สามสี่ เดือนประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็มาเล่าให้ฟังนะก็เดี๋ยวไปทำบุญครับสมัยโบราณนะครับเขาใช้วันนี้ในการพวกแหกคุกกันนะหรือว่าหนีค่ายหรือว่าโจมตีข้าศึกนะฮะเพราะว่ากลางคืนมันยาวนานกว่ากลางวันเพราะฉะนั้นจะแอบซุ่มโจมตีนะครับข้าศึกเนี่ย ข้าศึกจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดนะครับมันก็ถ้ายุคปัจจุบันนะครับเขาหมายถึงเขาจะมาประยุกต์นะครับว่าวันนี้เป็นวันของการจู่โจมจู่โจมอะไรได้บ้างค้าขายอ่าบางคนก็วางของขายออนไลน์ยกตัวอย่างนะครับเขาเรียกจู่โจมลูกค้า <laughs> มาเนี่ยนะแล้วก็อาจจะคุยกับหัวหน้าหรือคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนที่รักครับเป็นการจู่โจมอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหวังผลเอาเปรียบเขานะครับเพียงแต่ว่าหวังผลให้มันสำเร็จประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะไปทำบุญนะครับเดี๋ยวจะ แล้วนึกนึกถึงนะครับเพื่อนๆทุกท่านด้วยแล้วก็ บรรพบุรุษของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับว่าโอเคเดี๋ยวเป็นตัวแทนนะครับไหว้แล้วก็ทำบุญแล้วก็หา อะไรทานต่อนะครับวันนี้ น่าทานขนมบัวลอยเหมือนกันโอเคนะฮะก็เดี๋ยวมาเล่ากันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงมืดๆหัวค่ำนะครับมาเจอกับนัดกันรายวันต่อครับส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเวลาที่ไหว้พระทำบุญจะระลึกนึกถึงทุกๆท่านนะครับแบบเต็มที่เลยครับส่งพลังไปให้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ